สบายดี ก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำคลิปเกี่ยวกับการนอนไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไหนๆคนส่วนใหญ่ที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็น่าจะกำลังอยู่ในวัยเรียน ผมก็เลยอยากจะพูดถึงประสบการณ์ที่ทุกคนน่าจะเคยเจอเหมือนกันนั่นก็คือ การแอบหลับในห้องเรียน ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเรียนอยู่คณะสถาปัตย์เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แสนสาหัสมาก เพราะว่าปริมาณงานที่ออกจะเยอะเกินไปหน่อยสำหรับผมเนี่ย เวลาส่วนใหญ่ของการเรียนมหาลัยของผมเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพนอนหลับไม่เพียงพอทำให้ผมต้องฝึกฝนวิชาแอบหลับในห้องเรียนมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการแอบหลับในห้องเรียนแบบเนียนๆสไตล์ Real Peach ให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเค ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยแอบหลับในห้องเรียนมาบ้างไม่มากก็น้อย ซึ่งเหตุผลที่คุณต้องทำแบบนั้นเนี่ยอาจเป็นเพราะว่าคุณติดเกมออนไลน์ โดยเฉพาะสมัยผมเนี่ยก็จะเป็นเกม Ragnarok บน พี ซี เป็นสมัยที่คนต้องซื้อบัตรเติมเงินเพื่อเติมชั่วโมงเพื่อที่จะเล่นเกม เพื่อนๆที่รุ่นเดียวกับผมก็น่าจะยังจำกันได้ หรือบางคนก็ติดเกมอื่น เช่น Maple Story กันบาว ปังย่า หรืออะไรก็ว่าไป แต่เหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือติดเกมนั่นแหละ หรืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมพอจะนึกได้ก็คือคาบเรียนบางคาบเนี่ยมันก็เหมาะกับการนอนสุดๆ อย่างเช่นคาบเรียนที่อาจารย์เสียงเหมือนปุรินตอนร้องเพลง หรือว่าคาบเรียนที่อาจารย์ขี้เกียจสอน ก็เลยปิดไฟแล้วก็เปิดสารคดีสัตว์น้ำหรืออะไรแบบนั้นให้ดูอะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะแฮปปี้กันสุดๆ อืม แต่พอมาลองคิดดูแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะลองอัดเสียงตอนอาจารย์สอนมาฟังที่บ้านนะ คือไม่ใช่เพราะว่าผมอยากทบทวนบทเรียนที่อาจารย์สอนนะ แต่ว่าเผื่อวันไหนที่ผมนอนไม่หลับเนี่ย เสียงของอาจารย์ก็น่าจะพอช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะ แต่ไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม การแอบหลับในห้องเรียนเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ หรือถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องทำอย่างแนบเนียนที่สุด แต่ก่อนที่ผมจะบอกวิธีแอบหลับแบบเนียนๆเนี่ย ผมจะสอนวิธีที่ทำยังไงไม่ให้ง่วงในห้องเรียนก่อนละกัน ซึ่งวิธีแรกก็เป็นวิธีง่ายๆที่ผมเคยใช้นั่นก็คือ วาดรูปเล่น จะบอกว่าสมุดที่ผมจดเนี่ย บางเล่มมีรูปวาดเยอะกว่าเนื้อหาวิชาที่ผมเรียนอีก ถึงวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ อีซี่ แล้วก็ปลอดภัยที่สุด แต่มันก็ช่วยแก้ง่วงได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการวาดรูปมันก็ไม่สามารถต่อสู้กับความน่าเบื่อของวิชานั้นได้ และวิธีนี้เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้กับคนที่ไม่ได้วาดรูปด้วย ส่วนวิธีการแก้ง่วงอีกวิธีที่ผมพอจะคิดออกก็คือ การเล่นมือถือใต้โต๊ะ ซึ่งเป็นวิธีแก้ง่วงที่ได้ผลแต่ค่อนข้างอันตราย เพราะว่าถ้าคุณเล่นมือถือยังไม่ระวังแล้วพลาดโดนอาจารย์จับได้เนี่ย คุณก็จะโดนอาจารย์ต่อว่าหรือว่าถ้าร้ายแรงหน่อยเนี่ยก็จะโดนยึดมือถือไปเลย นอกจากนี้เนี่ยมันยังสร้างความอับอายให้คุณด้วย ซึ่งมันทำให้ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยลดลงถึง หกสิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่มีเสน่ห์อยู่แล้วเนี่ย คุณก็ใช้วิธีนี้ได้เลยโอเคคุณหมดแล้วแต่ว่าก็ยังง่วงอยู่ดีเนี่ย ผมจะแนะนำวิธีการแอบหลับแบบเนียนๆให้จริงๆแล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวก่อนที่จะใช้วิธีนี้จริง ๆ นั่นก็คือ การทำตัวให้จืดจาง จริง ๆ การทำตัวให้จืดจางเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อีซี่ มาก คุณก็แค่อย่าทำตัวให้มันโดดเด่นเกินไปหรือว่าอย่างน้อยเนี่ย คุณก็ต้องไม่ใช่ลูกศิษย์คนโป โปรดของอาจารย์ที่ได้คะแนนเต็มตลอดเวลา เทคนิคการทำตัวให้จืดจางอย่างง่ายๆนั่นก็คือคุณต้องทำตัวให้เหมือนอากาศ เหมือนกับแดร็กในหนังเรื่อง Avenger Infinity War นั่นแหละครับ หลังจากคุณทำตัวให้จืดจางได้แล้วเนี่ย คุณต้องเลือกตำแหน่งที่นั่งของคุณให้อยู่ในตำแหน่งที่อำพรางสายตาของอาจารย์ได้ นั่นก็คือตำแหน่งบริเวณหลังห้อง และถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องไม่อยู่ตรงกลางของห้องด้วย หรือถ้าจะให้ดีกว่านี้ขึ้นมาอีกเนี่ย คุณต้องมีเพื่อนตัวใหญ่ๆนั่งอยู่ที่นั่งด้านหน้าของคุณ ซึ่งเขาเนี่ยจะช่วยบดบังสายตาของอาจารย์ได้ แต่ถึงคุณจะได้ตำแหน่งที่นั่งที่ดีที่สุดของห้องเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะจับไม่ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการแอบหลับในห้องเรียนเนี่ยนั่นก็คือ ท่านั่ง เออเดี๋ยวนะไม่สิ ต้องเป็นท่านอนหรือเปล่า แต่คุณก็ไม่ได้นอนลงไปอ่ะ คุณนั่งอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นท่านั่งระหว่างนอน หรืออะไรก็ช่างมันเถอะ ซึ่งสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะทำพลาดเนี่ย นั่นก็คือเวลาที่เขาง่วงขึ้นมาในห้องเรียนเนี่ย เขาจะต่อสู้กับความง่วงของตัวเองด้วยการผงกหัว สภาพของเขาจะคล้ายๆกับคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตร็อกแต่แบบ slow motion ซึ่งมันเป็นท่านั่งที่ผิดเพราะว่าวิธีนี้เนี่ยนอกจากจะไม่ช่วยให้คุณหายง่วงแล้ว ยังทำให้คุณตกเป็นเป้าสายตาของอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆในห้องเรียนอีกด้วย แล้วคำถามก็คือท่านั่งที่ถูกต้องเนี่ยต้องนั่งยังไง ท่าฟุบลงไปกับโต๊ะ ท่านี้ก็ยังไม่ใช่ ถึงท่านี้จะช่วยหลบสายตาของอาจารย์ได้ แต่ถ้าคุณถูกอาจารย์เห็นขึ้นมาคุณก็จะโดนจับได้อยู่ดี ซึ่งท่านอนที่ถูกต้องเนี่ยก็คือท่าที่ต่อให้อาจารย์เห็นก็ไม่ถูกจับได้ เริ่มจากวางสมุดจดไว้บนโต๊ะ วางหัวของคุณไว้บนมือซ้ายของคุณ และใช้มือขวาจับปากกาและวางไว้บนสมุดจด แค่นี้ก็ได้ท่านั่งที่แนบเนียนที่สุดสไตล์ Real Peach แล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าคุณฝึกฝนไปจนชำนาญแล้วเนี่ย คุณจะสามารถหลับในท่านี้โดยไม่ต้องใช้มือซ้ายเลยด้วยซ้ำ แล้วผมบอกเลยว่าท่านี้เนี่ยเป็นวิชาที่ผมฝึกมาแล้วได้เอาไปใช้จริงๆ และได้ผลด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมต้องนั่งอยู่ข้างหน้าห้องซึ่งเป็นตำแหน่งที่แย่ที่สุด แต่ผมก็นั่งท่านี้โดยที่ไม่มีใครจับได้จนจบคาบ จริง ๆ อาจารย์อาจจะจับได้ แต่เขาไม่ได้ว่าอะไร หรือว่าเขาอาจจะหักคะแนนผมไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน และถ้าคุณฝึกฝนจนทำตามวิธีของผมได้เนี่ย ก็ยินดีด้วยนะครับ เพราะมันแปลว่าคุณสำเร็จวิชาแอบหลับในห้องเรียนสไตล์ Real Peach แล้วนะครับ เห็นไหมครับบอกแล้วว่า